เมื่อช่วงบ่าย 2:44 นาทีของวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ 6.8 ที่เมืองไถตงมีรายงานความเสียหายที่เมืองฮวาเหลียนไม่ขาดระยะตึก3ชั้นหลังหนึ่งถล่มลงมาทับร้านสะดวกซื้อที่อยู่ชั้นหนึ่งมีคนติดอยู่ภายใน4คนเจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เครื่องมือหนักเร่งให้ความช่วยเหลือเดชะบุญช่วยทั้ง4คนออกมาได้อย่างปลอดภัย ขณะเกิดแผ่นดินไหวทำให้ตึกถล่มลงมามีฝุ่นควันตลบอบอวนเสียงคนกรีดร้องดังระงมทุกสารทิศนักบิดทิ้งมอเตอร์ไซค์หนีตายกันจ้าละวัน แผ่นดินไหวทำให้สินค้าบนชั้นวางของในร้านค้าร่วงหล่นระเนระนาดเต็มพื้นแผ่นดินไหวครั้งนี้ตำบลอี้หลี่เมืองฮวาเหลียนพบความเสียหายมากที่สุดวันจันทร์ที่ 19 กันยายนนี้ทางการประกาศให้หยุดเรียน1วัน รถไฟที่กำลังชะลอเข้าจอดที่สถานีรถไฟอี้หลี่โครงเคลงไปมาแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของแผ่นดินไหวระดับ 6.8 ได้เป็นอย่างดีที่สถานีรถไฟตงหลี่ตำบลฟู่หลี่เกิดเหตุชานชาลาถล่มมีตู้รถไฟที่จอดเทียบชานชาลาตกราง1ตู้ นอกจากนี้สะพานเกาเหลียวที่เมืองฮวาเหลียนก็หักพังลงมามีคนติดอยู่ใต้สะพาน3คนแต่ได้รับการช่วยเหลือแล้วขณะที่สะพานอี้หลี่พื้นสะพานบิดเบี้ยวอาคารเรียนในโรงเรียนชุนรื่อที่ตำบลอี้หลี่พังถล่มลงมาเดชะบุญเป็นวันหยุดจึงไม่มีคนได้รับบาดเจ็บนอกจากนี้ยังพบอาคารอีกหลายแห่งในเมืองฮวาเหลียนพังและเอียงตัวพื้นถนนแยกระแหงหรือไม่ก็ทรุดตัวลง เมื่อช่วง 3:41 น.ของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเกิดแผ่นดินไหวระดับ 6.4 ที่เมืองไถตงหลังจากนั้นก็เกิด after shock ไม่ขาดระยะแต่ในเวลาบ่าย 2:44 น.ของวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนนี้เกิดแผ่นดินไหวที่ตำบลซือซ่างเมืองไถตงอีกครั้งระดับ 6.8 จุดศูนย์กลางอยู่ใต้ดิน 7 กิโลเมตรเท่านั้นโดยกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันแถลงว่าเป็นแผ่นดินไหวหลักเมื่อคืนวันเสาร์เป็นแค่ไหวนำ
我们从50年都找不到大的地震就可以知道，它可能已经有超过上百年没有大地震，在这个地区了哈。那它累积的能量是非常大的。
กรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่าก่อนเกิดแผ่นดินไหวหลักได้เกิดการไหวนำถึง 73 ครั้งซึ่งถือว่าพบเห็นได้ยากมากแผ่นดินไหวรุนแรงครั้งนี้ตำบลซือซั่งวัดความรุนแรงได้สูงสุดคือ6บวก อี้หลี่6ลบ อี้ซาน5ลบ ไถจงจางฮั่วหยุนหลินเจียอี้ไถหนานเกาฉงและผินตงวัดได้ระดับ4กรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่าเทือกเขาจงยางที่พาดผ่านตอนกลางของไต้หวันอาจมีรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกอยู่ใต้ดินต้องมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมด้านนักวิชาการคาดว่ารอยต่อแผ่นเปลือกโลกมีความยาวประมาณ300กิโลเมตรแผ่นดินไหวในวันที่ 18 กันยายนนี้เป็นแผ่นดินไหวรุนแรงอันดับที่ 6 หรือ 7 ในรอบ 23 ปีคล้ายคลึงกับแผ่นดินไหวที่เขตเมลุนเมืองฮวาเหลียนเมื่อปี 2018 ที่มีการไหวนำก่อนหลายครั้งในปีนี้มีแผ่นดินไหวระดับ 6 ขึ้นไป 8 ครั้งแล้ว กรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่ามากกว่าค่าเฉลี่ยที่เคยมีมา